เมื่อวานนี้ เดี๋ยวตามกระโด ศุกร์ที่แล้ว เป็นคู่นี้อีกอะท่านผู้ชม ภูมิใจไทยกับเพื่อไทย มหาดไทยกับภูมิใจไทย เขากระโดง ศุกร์ที่แล้ว รัฐมนตรีว่าการมหาดไทยภูมิธรรมเวชยชัยแถลงคู่กับคุณเดชอิศม์ขาวทอง รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจากประชาธิปัตย์ใช่ไหม สรุปก็คือ อธิบดีกรมที่ดิน เอาไปฟังคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นหลังจากศาลปกครองกลาง มีคำพิพากษา เพียงแต่ว่าให้กรมที่ดินกับการรถไฟ ไปดำเนินการเรื่องสอบเขตที่ดินตามมาตรา หกสิบเอ็ด ของประมวลกฎหมายที่ดิน แต่คำพิพากษามันมีมาก่อนและตั้งแต่ศาลยุติธรรมคือศาลฎีกา มากระทั่งถึงศาลปกครองว่าที่ดินเป็นการรถไฟ ขณะที่ในส่วนของภูมิใจไทยซึ่งคุณอนุทิน กำกับดูแลกรมที่ดินก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เนี่ย คณะกรรมการสรุปว่า ไม่ต้องเพิกถอน อธิบดีกรมที่ดินยืนยันตามนั้น เหมือนเรื่องจะยุติไป แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่เมื่อเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการมหาดไทย และคุณเดชอิศม์ได้รับมอบหมายในฐานะดูแลกรมที่ดิน ไปตรวจสอบโดยตั้งกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ลงความเห็นว่าคณะกรรมการชุดก่อนนี้ ที่ส่งให้อธิบดีกรมที่ดินสั่งยุติเรื่อง กระทั่งให้การรถไฟเนี่ยมาฟ้องร้องอีกว่าไม่ยอมเพิกถอนตามคำสั่งศาลฎีกาและก็ศาลปกครองเนี่ย ก็เลย กลายเป็นประเด็นที่คุณเดชอิศม์กับคุณภูมิธรรมแถลง คุณเดชอิศม์ยืนยันว่าถ้าคำสั่งศาลปกครองเนี่ย ที่ดินเป็นของรถไฟ ให้ไปตั้งกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด เพื่อจะตรวจสอบเขต อาจได้มีการไล่ไปตรวจสอบแล้วว่าการรถไฟกับกรมที่ดินเคยสอบเขตบ้างไหม ปรากฏว่าคุณเดชอิศม์ระบุว่าสอบเขตไปแล้วเมื่อปี หกเจ็ด จึงมีความหมายว่าสามารถเพิกถอนได้ทันที ตั้งแต่วันที่สองสิงหาเป็นต้นไป แต่บังเอิญว่าอธิบดีกรมที่ดิน คนปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นคนที่ยุติเรื่องไปก่อนหน้าขอย้ายตัวเองออกจากตำแหน่ง แล้ววันครม.อังคารที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนแปลงที่กรมที่ดินเป็นคนใหม่ มาจากผู้ว่าฉะเชิงเทรา ก็รอดูว่าจะเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดง เก้าร้อยเก้าสิบห้า ราย ก็ถือเป็นแปลงกำมัง ในจำนวน ห้าพัน กว่าไร่ เวลาไหนอย่างไร โดยที่วันที่แถลง คุณภูมิธรรมก็บอกว่าที่ดินของหลวงก็ต้องเป็นของหลวง พระราชทานมาตั้งแต่เมื่อครั้ง พระเจ้าอยู่หัว พระราชทานที่ให้กับการรถไฟ เพราะฉะนั้น คุณภูมิธรรมบอกไอ้ขอบขอบอาจจะยัง ไปไล่กันดูแต่ตรงกลางเนี่ยเป๊ะเลย สนามฟุตบอลสนามแข่งรถ นี่ แล้วก็เกิดการนัดหมายชุมนุมกันในวันนี้ ของผู้ที่ระบุว่าเป็นเจ้าผู้มีชื่อ ในเอกสารสิทธิที่ดิน เขากระโดง เก้าร้อยเก้าสิบห้า ราย มีทั้งผู้ประกอบการชาวบ้านรวมถึงนิติบุคคลใช่ไหม ที่แถลงก่อนหน้า
ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยอีกสองนาทีตอนนี้คงคึกคักแล้ว แล้วใช้เขากระโดงกลางใจกลางเลยไข่แดงเลยสนามช้าง
ใช่ ช่วง สิบโมงครึ่งค่ะ
สนามช้างเลย
สิบโมงครึ่งที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์
อ่าเดี๋ยวรอดูจะแถลงยังไง ขณะที่ประเด็นระหว่างเดชอิศม์กับศุภชัยใจสมุทร คุณเดชอิศม์คือรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยดูแลที่ดิน คุณศุภชัยใจสมุทรคือ ประธานฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยท่านผู้ชม หลังจากกรณีที่มีการแถลงข่าว คุณเดชอิศม์ก็ยืนยันว่าเดินหน้าเต็มที่ไม่ยืดเยื้อ คุณศุภชัยเมื่อวันที่สี่ ประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายภูมิใจไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว สวนไปที่คุณเดชอิศม์ระบุ ศาลจังหวัดสงขลามีคำพิพากษาให้จำคุกหกปี ซึ่งบุคคลสามคน คดีบุกรุกโบราณสถานเขาน้อยจังหวัดสงขลา นี่ สามคน คุณศุภชัยเนี่ยระบุว่าเขากระโดงเนี่ยไม่มีใครบุกรุก
แต่ที่บุกรุกแน่ๆ คือโบราณสถานหัวเขาแดงจังหวัดสงขลา
และผู้ที่ทำผิดคุณศุภชัยบอกคือ
พี่สาวพี่เขยและหลานชายของนายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
โดยศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกหกปี
ให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน สิบล้านห้าแสนบาท
ถามว่าเรื่องนี้
นายเดชอิศจะว่าอย่างไร
หมายถึงคดีญาติคุณเดชอิศม์คือพี่สาวพี่เขยและหลานชาย อาจถูกศาลพิพากษาจำคุกหกปีชดใช้สิบล้านห้า ข้อหา บุกรุกโบราณสถานหัวเขาแดงสงขลา คนที่ทำผิดอย่างที่ว่าเนี่ย ก็เลยถามว่าเดชอิศม์ว่ายังไง นี่ หมายถึงเขากระโดงมาบอกบุกรุก อันนี้เนี่ยบุกรุกเดชอิศม์ว่ายังไง อาการเมืองเมื่อวานนี้ก็เลยดูเดือดมาก เพราะคุณเดชอิศม์ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยของพรรคประชาธิปัตย์ พูดถึงประเด็นนี้โดยระบุว่า อยากจะถามกลับว่ายังเป็นนักกฎหมายอยู่ไหม คนที่เป็นนักกฎหมายต้องมีจริยธรรม และยังเป็นนักการเมืองไหม คนที่เป็นนักการเมืองเขาต้องมองที่ปวงชนชาวไทยไม่ใช่มองที่ใครคนใดคนหนึ่งตระกูลใดตระกูลหนึ่ง คุณเดชอิศม์บอก คุณศุภชัย การที่ญาติพี่น้องไปกระทำความผิด เราต้องไปรับผิดชอบด้วยเหรอ ถ้าพี่ผมไปทำผิด ผมต้องรับผิดชอบด้วยเหรอ ขอยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าพ่อคุณศุภชัยไปบุกรุกเขากระโดง
แล้วโดนศาลตัดสินจำคุก
ถามว่า
คุณศุภชัยต้องไปรับโทษด้วยไหม ก็ไม่ต้อง ฉะนั้นจึงอยากให้คุณศุภชัยตั้งหลักคิดให้ดี อย่าเอามาปนเปกัน ที่สำคัญวันนี้ญาติผมบุกรุกโบราณสถานไม่ใช่หัวเขาแดง แต่เป็นเขาน้อย
ศาลชั้นต้นพิพากษาและตอนนี้เขาอุทธรณ์ฎีกา
จึงไม่แน่ใจว่าที่นายศุภชัยมาพูดเนี่ยเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่
แล้วก็เกิดการท้าทายขึ้นทันทีฝากถึงศุภชัยใจสมุทรเอาอย่างนี้ไหม
เราขนคนที่เป็นผู้ต้องหาระหว่างเขากระโดงกับเขาน้อย มาที่วัดพระแก้ว
อืม
มาสาบานร่วมกันว่ายอมรับคำพิพากษาของศาลฎีกา
หมายถึงจะเอาญาติมาสาบานพร้อมกับผู้ที่เป็นเจ้าของเจ้าของโฉนดเอกสารสิทธิที่ดินเขากระโดงมาสามาสาบานกันที่วัดพระแก้ว ว่าจะยอมรับคำพิพากษาศาลฎีกาไหม เพราะคุณเดชอิศม์บอกของญาติผมเนี่ยยังอยู่ในศาลชั้นต้น อาจตัดสิน ตอนนี้กำลังอุทธรณ์กับฎีกา ฝ่ายสงขลาถามมา ยินดีเขายินดีจะมาหมายถึงสามคน ฝากคุณศุภชัย ขนผู้ต้องหาเขากระโดงมาวัดพระแก้วไหม เดี๋ยวค่ารถจะตอบให้ อ่าค่ารถจะจ่ายให้ออกให้ นี่ฮะ
ผมก็อยากถามกลับไปว่าคุณศุภชัยเนี่ยยังเป็นนักกฎหมายอยู่หรือไม่ คนถ้าเป็นนักกฎหมายต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมด้วยสองคุณศุภชัยเนี่ยยังเป็นนักการเมืองอยู่หรือไม่ ถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยต้องมองที่ปวงชนชาวไทย อย่าไปมองที่ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง หรือสกุลใดสกุลหนึ่ง นั่นไม่ใช่นักการเมือง การที่ญาติพี่น้องไปทำความผิดเนี่ยเราต้องรับผิดด้วยหรือนะครับพี่ผมไปกระทำความผิด ผมต้องไปรับผิดด้วยหรือ ถ้าคุณพ่อของคุณศุภชัยเนี่ยไปบุกรุกเขากระโดง และโดนศาลตัดสินจำคุก ถามว่าคุณศุภชัยเนี่ยต้องไปรับโทษด้วยไหมเพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณศุภชัยตั้งหลักคิดให้ดีๆ อย่าเอามาปนอย่ามาเปกัน เอาอย่างนี้ดีไหมเราขนคนที่เป็นผู้ต้องหาระหว่างเขากระโดงมาด้วย เขาน้อยมาด้วย มาสาบานร่วมกันว่าเรายอมรับคำพิพากษาของศาลฎีกา ฝ่ายสงขลาผมถามแล้วเขายินดีจะมา ก็ฝากไปถึงคุณศุภชัยด้วย ให้ขนผู้ต้องหาเขากระโดงมาด้วย ค่ารถผมออกให้ก็ได้
นี่ฮะท่านผู้ชม อันนี้คือการโต้ตอบกันแบบดุเดือด เหมือนคุณศุภชัยจะเขียนโต้อีกนะ ล่าสุดอะ โต้พูดถึงพ่ออะไรเงี้ย เอ๊ะเมื่อคืนเห็นไหม
เออพ่อผมใช่ใช่นี่ไง
นี่ไง
พ่อผมเป็นครูประชาบาลธรรมดาธรรมดา เสียชีวิตไปแล้ว สามสิบห้า ปี แต่สิ่งซึ่งผมมั่นใจได้ก็คือ พ่อผมไม่ทำชั่ว บุกรุกโบราณสถานเหมือนพี่สาวคุณ พี่เขยคุณหรือหลานคุณจึงไม่ต้องติดคุกแทน
อ๋อ คงจะหมายถึงที่ไปถามว่าถ้าพ่อของคุณศุภชัยไปบุกรุกเขากระโดงแล้วติดคุกจะต้องติดคุกแทนไหม อ่าเข้าใจว่าคุณ คุณเดชอิศม์อาจจะไม่ถึงไม่ใช่หมายถึงพ่อแท้ๆมั้ง หรือเปล่า อะไรยังไงนะ
ผมไม่ทราบ
สวนกลับนี่มีความดุเดือดการเมืองนี่คุณศุภชัยนี่โอ้โห ผมไม่ทราบว่าพ่อคุณสอนคุณเป็นไงคุณเดชอิศม์
แต่พ่อผมสอนลูกทุกคนให้เป็นคนดี
อืม
ลูกทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดี ซื่อสัตย์สุจริต เป็นทนายความ รับราชการ เป็นอัยการ เป็นครู ตำแหน่งสำคัญในรัฐวิสาหกิจ
อืม
มีหลานก็ประกอบอาชีพการงานที่ดี เป็นผู้พิพากษา เป็นทนายความ นักธุรกิจ และอีกหลายอาชีพ
อืม
ลูกของพ่อผมได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกสองคน
อืม
อันนั้นอันนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่ ครอบครัวเราจึงไม่คิดกระทำการอะไรอันเป็นสิ่งเลวร้ายให้แปดเปื้อนแผ่นดิน
อืม
ที่แน่ๆพ่อผมไม่ได้ทำตัวให้ลูกเห็นว่าประพฤติชั่วเลวทราม หรือประกอบอาชีพสกปรก และไม่เคยทำผิดกฎหมายบ้านเมือง
อันนี้เขาด่ากันเรื่องอะไรเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่านี่คู่นี้ก็แมทกันเมื่อวานนี้ ขณะที่วันนี้เดี๋ยวตามกันดูยังไม่จบแล้วเนี่ย
ในทางตรงกันข้าม เกลียดและขยะแขยง คนประพฤติชั่วที่คิดว่าการมีตำแหน่งใหญ่โตในบ้านเมือง
อืม
แล้วฟอกความสกปรกโสมมของตัวเองให้ขาวได้
อืม
นอกจากผมไม่ได้ประพฤติชั่วแล้ว ผมก็จะสอนลูกให้ประพฤติตนเป็นคนดี ผมจะไม่ให้ลูกเปิดบ่อน เพราะเงินที่ได้มาเป็นเงินสกปรก และผมจะไม่ให้ลูกสะใภ้เปิดบ่อนการพนันออนไลน์
<laughs> เอาเขาหมายถึงใครแล้วยังไงต่อ
ผมเอง
เออมันดีเหมือนกันนะอ่านเนี่ยไม่ต้องต้องจินตนาการนะ
ผมเองก็มั่นใจยืนยันว่าผมไม่ได้ประพฤติชั่วทำหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ตั้งใจในการทำงานและไม่เคยทุจริตหรือทำลายบ้านเมือง เป็นสสก็ทำหน้าที่ทุ่มเททำงานเพื่อประชาชน และไม่เคยเบิกเบี้ยประชุมอันเป็นเท็จ
อืม
ไม่คบจีนเทาจีนดำทำบ่อนการทำบ่อนกับใคร ผมไม่เคยถูกปปช.ตรวจสอบว่าทุจริตประพฤติมิชอบ เรื่องเขากระโดงไม่มีใครบุกรุก ไม่มีใครติดคุก เพราะอยู่ในพื้นที่เขากระโดง เพราะเขามีโฉนด มีเอกสารสิทธิ์ เขากระโดง ไม่มีใครตกเป็นผู้ต้องหา
อืม
แต่จะมีคนติดคุก เพราะสั่งให้อธิบดีเพิกถอนโฉนด เอกสารสิทธิ์ที่เขากระโดง
อืม
รอดู
เอ๊ะเมื่อวานนี้พี่เห็นแวบๆคือมีความพยายามจะเปรียบเทียบของคุณศุภชัยหรือฝั่งภูมิใจไทยว่าเอาพายเนี่ยไปถึงไหน เอ๊ะใครเป็นคนพูดเรื่องนี้นะ เอ่อเดี๋ยวจะต้องหา คือเหมือนจะบอกว่าเอาพายเนี่ยไม่เหมือนกัน เอ๊ะหาไม่เจอ ประเด็นก็คือ คล้ายๆกับว่าเอาพายเนี่ย เป็นกรณีที่ คุณยายเนื่อมชำนาญชาติศักดา ได้บริจาคที่ดินแปลงหนึ่งซึ่งอยู่คนละจังหวัดกับวัดที่บริจาคให้ ให้กับวัด แล้วต่อมา ข้อต่อสู้ในทำนองว่าวัดไม่มีเงินที่จะดูแล เพราะมีที่ดินมันเป็นภาระ ก็เลยมอบให้มูลนิธิแห่งหนึ่งเนี่ยเอาที่ดินแปลงนี้มาขาย และต่อมา ก็มีการขายต่อเนื่องเรื่อยมากระทั่งมาถึงอัลไพน์ธรรมิการะเอาขออภัยสนามกอล์ฟอัลไพน์ เอ่อก็กลายเป็นประเด็นว่าซื้อต่อกันมาเป็นทอดๆ กรณีนี้เนี่ยฟากนี้เหมือนกับบอกว่า กรณีอัลไพน์เนี่ย มันวินิจฉัยออกมาชัดเจนโดยศาล และมีคนติดคุกจริงๆก็คือ อดีตผู้ที่รับผิดชอบเรื่องกรมที่ดินด้วยนะ
อืม
เออ แล้วปรากฏว่า ที่ดินอัลไพน์เนี่ยมันถูกขายมาเป็นทอดๆถามว่ามีทั้งใหญ่ที่เป็นสนามกอล์ฟมีซึ่งก็ทราบกันอยู่ว่าของใคร ถูกไหม แต่มันยังขายเป็นบ้านด้วย
อืม
บ้านเป็นหลังๆในสนามกอล์ฟอ่ะ
ค่ะ ใช่
มันก็จะมีคนอีก
ค่ะ
เอาก็จะมีข้อต่อสู้ว่าถ้าไปยึด อาได้มาโดยสุจริต มันต้องไปพิสูจน์ว่าได้มาโดยสุจริตสุจริตจริงไหม แต่ที่มีความพยายามจะเปรียบเทียบจากฟากนี้ก็คือว่ากรณีเอาพายไม่ใช่การบุกรุก
อืม
มันมาหลายทอดแล้วก็มีการ ดำเนินการกระทั่งวินิจฉัยว่ามันยังเป็นธรณีสงฆ์อยู่ แม้วัดจะแสดงเจตจำนงเซ็นหนังสือ ให้เอาไปขายก็ตามทีคือวัดจะเปลี่ยนจากที่ดินเป็นเงินน่ะ วัดรับเงินไปแล้วอ่ะ
อืม
แต่กฎหมายบอกไม่ได้
อืม
เอาที่ดินธรณีสงฆ์ไปขายไม่ได้
อืม
มันก็จะมีข้อนี้นี่แหละ อันนี้ต้องตามดูว่ากระทรวงมหาดไทยจะเอายังไง แต่อีกฝากนี้ก็ตอบโต้ว่าอย่างเขากระโดง มันเริ่มต้นก็คือกรณีของการเข้าไปในที่ดินของการรถไฟ มีการต่อสู้กัน หมายถึงในทางกฎหมายมาต่อเนื่องและมีคำพิพากษาศาล หลังๆเนี่ยหยิบเอาหนังสือฉบับหนึ่งไอ้ทีมงานเห็นอยู่ไหม ไอ้เป็นหนังสือด้วยความเคารพเถิดท่านล่วงลับไปแล้ว คุณชัยชิดชอบ คุณพ่อคุณเนวินเนี่ย เป็นคนทำหนังสือขอใช้ที่ดินน่ะ เป็นหนังสือที่คุณชัยเนี่ย ท่านล่วงลับไปแล้วท่านอดีตประธานรัฐสภา พ่อคุณเนวิน เคยทำหนังสือขอใช้ประโยชน์ที่ดินจากการรถไฟ มีระยะเวลาเท่าไหร่อย่างไรอะไรประมาณนั้นน่ะ อ่ะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวตามกันดู และทั้งสองเคสนี้แต่เอาพายคุณภูมิธรรมยังไม่ได้บอกใช่ไหมไปถึงไหน
ยังค่ะแต่ก็บอกว่า
ทั้งสองเคสนี้
หลักเดียวกัน คุณภูมิธรรมบอกอย่างเงี้ย
ก็จะมีทั้งรายใหญ่กับรายย่อยถูกไหม
ค่ะ
เออ เรานึกออกนะ
อืม
ใหญ่ มันก็จะมีกี่เจ้า ที่ถือครองใหญ่ แต่ประชาชนมีไหมมี
อืม
มากน้อยไม่รู้ เอาภายที่ก็คงมีอ่ะเพราะคนซื้อที่ดินไง
ค่ะ
บ้านจัดสรรน่ะ
ค่ะ ใช่
เอ่อเพราะฉะนั้น เข้าใจว่าอย่างบ้านจัดสรรเนี่ยไม่มีอิโหนอิเหน่อะไรเลยเนี่ยยังไงก็ต้องได้อ่ะ
อืม อืม
<coughs> นึกออกใช่ไหม อ่ะประเด็นของเขากระโดงเนี่ยฟังดูจากท่านผู้ว่ารถไฟเหมือนกับว่าจะให้เช่านะ
ใช่ เป็นหนึ่งในทางออกค่ะ
อืม
สำหรับจะเยียวยาคนที่เดือดร้อน
อ่ะเดี๋ยวรอดูวันนี้ว่าผลจะเป็นยังไงร้อนไหมล่ะการเมืองกลับมาร้อนแล้วเห็นไหมผมบอกแล้ว
จากเรื่องนี้
ไหน อ่ะแต่จากนี้เป็นต้นไปนะ โคตรเดือดเลย ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยนะ
อืม เดี๋ยววันนี้ตามดูค่ะ
นึกดูสิ ตอนที่จะเลือกรองประธานนะ คือวันนี้
อ่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้จะเลือกรองประธานคนที่หนึ่ง
วันที่เจ็ด ค่ะ
แทนที่คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานซึ่งศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะเรื่องโยกงบถูกไหม
ค่ะ
เข้าพื้นที่ตัวเอง ท่านผู้ชมนึกดู พรรคภูมิใจไทยเขามีมติอย่างที่เราไม่เคยเห็นพรรคการเมืองใดมีมติมาก่อน สนับสนุนใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนของเพื่อไทย
อืม เพราะไม่ไว้ใจคุณชัยชนกบอก ให้เหตุผลนี้
มติพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
รองประธานสภาคนที่หนึ่งซึ่งจะเลือกวันนี้
อืม
เมื่อวานนี้แถลงใช่ไหมเมื่อวานหรือวันก่อน
ใช่วันซืนค่ะ
วันอังคาร สนับสนุนใครก็ได้คนอื่นเอาหมดเลย
ที่ไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทย เพราะคุณชัยชนกพูดออกมาว่า พูดตรงๆก็คือไม่ไว้ใจ
อืม
อืม
<coughs> นั่นแหละ ผู้ศึกเสนอชื่อคือคุณชัยยาพรหมมา
ชัยยาพรหมมาค่ะ
เออผมพยายามจะดูชื่อจริงๆนะ นามสกุลนะ ตอนแรกคิดว่าเขียนผิดบอกว่าทีมงานนักข่าวส่งเข้ามา
พรหมมาเหรอคะ
ใช่ คือพรหมมาสะกดอย่างนี้จริงๆเหรอ เออเดี๋ยวไว้จะถามคุณชัยยาสักนิดหนึ่ง
ใช่ สะกดอย่างนี้ค่ะ
สะกดอย่างนี้ถูกใช่ไหม
อืม
ฮะ
ถูกค่ะ
หรือมันต้องมีมอไม้อีกตัว
ของคุณชัยยาไม่มี
ฮะ
ก็คือค่ะ
อ้าว อันนี้ผมเป็นข้อสงสัยของผมเอง อ่าไม่ได้ว่าอะไรคุณชัยยาเลยอ่านามสกุลเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือเอาไว้ อ่าเพียงแต่อ๋อทีมงานก็ยีว่าสะกดถูกพิยุทธ ชัยยาพรหมมา ท่านแปลอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในยุคเศรษฐาหนึ่ง และถูกปรับออก
อืม อ่าค่ะค่ะ
จำได้ไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่
ปรับออก อ่าตอนนั้นเนี่ยกำลังเกิดกรณีที่กระทรวงเกษตรสมัยรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นว่าการ แล้วคุณชัยยามีเสียงบ่นว่า อะไรนะ แบ่งงานไม่ดีอ่ะ
อืม
แบ่งงานแบบดูจะไม่เป็นธรรม ธรรมนัสพรหมเผ่าผู้กองตอนนั้น อยู่พลังประชารัฐบอก อะไรนะ จริงๆทุกกระทรวงทบวงทุกกรมเนี่ยมันเป็นอำนาจรัฐมนตรี ให้ไปช่วยดูแลเท่านั้นเอง แล้วดูจะเกิดปัญหากระทั่งออกเลยนะ ปรับออก แล้วจากนั้นเป็นต้นมา ไม่มีพรรคเพื่อไทยเข้าไปอยู่ในกระทรวงเกษตรอีกเลย เพราะรัฐมนตรีธรรมนัส ต้องการให้พรรคกล้าทำเท่านั้น หรือกลุ่มคุณธรรมนัสหรือพรรคพลังประชารัฐตอนนั้นเท่านั้น ที่เป็นอยู่ในกระทรวงเกษตร นึกออกไหม อ่า นี่หายหน้าหายตาไป เดี๋ยววันนี้จะกลับมาโหวต เออ